โอเค ก็กราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะคะ วันนี้อยู่กับวันนะคะ วันนี้เราอยู่ในเกมเบสบอลอีกแล้ว Roblox อีกเช่นเคยนั่นแหละ เออ ใน map เบสบอลแล้วขอโทษขอโทษ วันนี้เราจะมารีวิวเคียวแล้วก็ดาบอ่าเซกุระลิตี้คาตานานั่นเองนะคะทุกคนดูดิโคตรเท่เลยอ่ะ แล้วก็แถมอ่า emo เออ emotion อันนี้มาด้วย emo เออใช่ emote อ่ะ เออ แต่ว่าใส่ดาบมัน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 บ่เท่เว้ย มันต้องเออ นี่เคียวปักหัวเลย <laughs> เป็นไง โคตรเจ๋งเลยโป๊ะโอ้ยเออโอ้ยจะเจ็บนะเนี่ย อ่า เราจะมารีวิวอันนี้กันนะคะ ต้องขอบคุณร้าน Cosmic bunny shop ด้วยนะครับ ที่เป็นคนสนับสนุนทำให้เราได้ดาบได้เคียวเล่มนี้มานะครับผม ถ้าไม่มีร้านเขาเรา ไม่ได้แน่ๆ <laughs> งั้นก็ไปรับชมคลิปกันเลยครับพี่น้อง ไงเพื่อน โอ้ นายน่าจะเอ่อมีประสบการณ์อยู่ใช่ไหม เนี่ย โอ้ นาย เกิดอย่างขึ้นวะ เห็นยังไม่ทันได้เห็นเอฟเฟกต์เลย น่ะยังไม่ทันได้เห็นเอฟเฟกต์เลย คือเป็นเป็น skill ที่เราแก้ทางได้ยากมาก แล้วเราก็เล่นไม่ได้ไม่เก่งด้วยอันนี้ ฮะ What ก็ก็เดี๋ยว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 คุณพี่ ผมยังผมยังไม่ได้ตีอะไรเลยพวกพี่ยังไม่เล่นอะไรกันเลยเหรอครับ อ๋อแล้วไป เอ๊ะ โอ้ เฮ้ยลิโดอ่ะแย่มาก เฮ้ยเล่นอะไรของเขาวะ เออ คนอีกคนหนึ่งของเราอะ ฮะ เฮ้ย เหมือน Standoff bug ปะ ใช่ Standoff เขา bug เอา แล้วประเด็นคือเราคือคนสุดเรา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 เหลือแค่คนเดียวในทีม เนี่ยนะ เฮ้ย แพ้เฮ้ยเหลืออีกรอบเดียวเฮ้ยเดี๋ยว พลังจิตละ เล่นพลังจิตก็ได้วะ เฮ้ยมันเสียเปรียบมะเนี่ย อ่าโอเคปล่อยให้เขา ชนะไปโอเค เพื่อนเคยชนะแค่ครั้งเดียวจริงเหรอ เพื่อนเคยชนะเอ้ยขี้เอ้ยขี้เกขี้เก เจอคนขี้เก เดี๋ยวเกกลับเลยได้เลย ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะ ทำอะไรอ่ะทำอะไรทำอะไร คนที่ชื่อลอร่าลอร่า เอ้า เออใช่คนเนี้ย ชนะสี่ร้อยกว่าครั้งโอ้โหกรี๊ดแล้วเขาแบบชนะใกล้เคียงกับเราอ่ะ น่ากลัวนะ โอเคชนะสี่ร้อยกว่าครั้ง อะไรเหรอ แล้วคนอีกคนนึงล่ะ เอ้า เราหลงคนเดียวเหรอ อีกแล้วเหรอ เฮ้ย แค่นี้เองง่ายจะตาย เยี่ยมแต่เพื่อนเราหายคนนึงอ่ะเสียเปรียบนะเนี่ยเอาตรง เกือบแล้วเมื่อกี้ก็แพ้ละ เมื่อกี้เขามี skill ใหม่ด้วย เห็นนะ ผ้าตาย หูหนักอยู่นั่นน่ะหนักอยู่หนักอยู่เก่งเก่งเก่งโคตรเก่งโคตรเก่ง โคตรเก่งโคตรเก่งโคตรเก่งเลยพูดตรง เยี่ยมชนะเยี่ยม yes โอเค มาเราเปลี่ยนดาบบ้างดีกว่า เป็นเปลี่ยนดาบบ้างโอเคใช้เป็นตี้แหละ โคตรสวยเลยแฟลเวอร์ โอเคเฮ้ย เพื่อนเรามีมุกเด่นโคตรดีอ่ะ เจอ โดนแน่ อ้าวมีมุกเกนแต่ทำอะไรไม่ได้แล้วนะตอนนี้ โอ้ ริปเปอร์ตายแล้ว จำจังหวะได้อยู่นะ เออฉันก็จำจังหวะได้อยู่ไหม เตวแต่แนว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  แนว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  อ๋อขอโทษที มันเกินไปปะวะ เฮ้ยเหมือน quest มันรีตลอดปะวะ ไม่รู้สิ โอ้โอ้โทษโทษเพื่อนเพื่อนเพื่อนตีเลยตีเลยเออ โอเคเราปล่อย พอปล่อยให้เพื่อนตีแม่งก็ไม่ตี เย้ชนะแล้ว มาอีกสตาร์หนึ่งมา ก่อนจะจบ จับปักหัวไหมวะเอ้ยปากทำไมปากกลางอากาศแบบนั้นล่ะลูก เกิดอีหยังขึ้นวะ เรื่องมันเกิดอีหยังกับความฮักเขาและเธอดึงผู้ไหมทำไม ไม่บอกกัน ดึงทำไมไม่บอกกันใส่ว่าหาสิบอเหตุยาหากก็จำศาสนาแท้นอ ให้อายไว้อยากจะไปกับเขา อ้าวเริ่มมาตีใส่ฉันละ <laughs> คิดว่าใส่ raptor แล้วเธอจะทำอะไรฉันได้เหรอ ฮะ คิดว่าเธอใส่ raptor แล้วเธอจะทำอะไรฉันได้เหรอ ฮะ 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 โอ้ย ฮ่า เดี๋ยวมาเล่นอีกอัน โอ้ easy ว่ะ easy จัง